ไปสั่งเส้นลวกไป
ปรุงปรุง
นี่แม่สิป้อนอันนี้
ถ้าน้องไม่กินหนูขอนะ
เปียเธอกินถ้วยนั่นให้มันหมดก่อน
อืม พูดเล่น
อ่ะแม่ให้หนูเนี่ย
มักกินส้ม คือคือบัดนี้วะ นี่ ขี้แตกแล้วมั้ง
นี่ของหนู เป่าด้วยนะเป่าด้วย
กินซะแนว บ่หวานพร้อม
อร่อยไหมคะ
อืม
เป่าด้วยนะ
บ่พออีกเติม ไปกันไปข้างหนึงมาเนี่ย
ไปตั้งอันนี้แค่ถ้วยเดียวว่าเป็นอย่างมันมากก็กินรส ทุกรสมันน่าสิสูงนะ จังลูกข่อยวุ่นวาย
โอ้
เอากระดาษเช็ดฟู
ให้ลูกยัง รูดแม่น้ำนั่น
เอาสวดดิล่ะสวดสวดเยอะ เออเอ้ยสีส้มขึ้นเลย
แบบอะ โลใช่ไหม
ต้องพูดสิ เวียนเหรอเวลาเธอดูเขานะ
ฮิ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 
มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าว่ามา มันสิลม เกี่ยวให้แม่นะแม่ ขอคำหนึ่ง พอแล้ว กินไหมลูก
ซ่อนเสียซ่อนเสีย
แซ่บก๋วยเตี๋ยวกินทุกมื้อก็ได้
ซ่อนหนูไปใส่ลูก
อ้ายำมังพริก คือบ่ล่ะเป็นจะได้เป็นน้ำเขาบ่ครีเอเตอร์ โอ้คือเวลา
มันต้องผ่อนจ้ะแม่ นี่เดี๋ยวของหนู ของเราเนี่ยแม่แม่ป้อน
ถ้วยแบบนี้
อือหือ
กินเบิดบ่
หนูจะเอาอะไรอ่ะ
นาจีโป ไอจิน
หนูจะเอาอย่างน้ำพ่อ
จินดาจิน
น้ำกินน้ำพ่อบ่ได้พ่อปรุงหลาย กินนำพ่อบ่ได้
สิ้น กินสิ้น จ้า
มามา
มันเป็ด
พ่อเผ็ด
มันเป็ดค่ะ <coughs>
นี่แม่ป้อนนี่เอาลูกอ่ะนี่นี่แม่ป้อนเนี่ยเส้น
กิน
กินมั้ย
เราจะจับ
อืมจับเองเลย
บ่มักใช้ตะเกียบ มันบ่แซ่บ เอาไว้เคี่ยเอา อ้าย ตาย เผ็ด อ้าย ตายตายตาย
ร้านอยู่เส้นเนี่ยพอกินแล้วก็ไปทายน้ำใบเตยกินอยู่ไปลูกกินมันเหมือนเด้ออีทุนมันเสียวสวยน้อง
เบิ่งก่อน
ฟองได้เก็บเรียบเลยนะเนี่ย
เก็บยัง
เส้นลวกเนี่ย
กินไม่หมดนะจ๊ะ ถ้วยเบ้อเริ่มเลย
มีแต่เส้นได้เท่าเนี่ยค่ะพ่อเจ้ากินให้มันหมดเลยเติมลงไปเจ้าก็บอกว่าเติมเส้นจ้ะ
อ่า ไอเดียก็สร้างหลายแล้ววะ ฮะ
กินมันหมดเลยอืม
แม่
บ่เล่นได้ลูกของเนเปียเผ็ดไหมลูกกินดีๆโอ้ <laughs> มันเปื้อนละลูกกินดีๆอย่าสิแกล้งว่ามันคุ้ยแต่ลูกเอ้ยเอาโทรศัพท์จะมาให้มันเล่นแน่เขาโทรศัพท์ตัวให้ลูกไง
อืม
มันมันเล่นไหม
โอ้โห
เอามาอีกคนเดี๋ยวขอนี่ดูการ์ตูนพ่อดีกว่า
ว้า
เอารหัสพ่อยัง
ห้าสามสองมา
ก็ลืมแล้วเนาะสู
อืมอืมอืม
โอ้ จัง ยำปิด
ปวดใจอย่างนี้ปวดหัวใจ เอานี่ของหนูนี่ เอาหนูสิเบิ่งอะไรนี่ เอามาวางไว้มึง อืม เดี๋ยวเอาเส้นนั้นนี่
เรียกพ่อก่อน ดังๆ
กินได้อยู่แต่ว่า เส้นเล็กน้อยเด็กมันเป็นหลัก อ้วนซัดให้หมดเลยนะ
มึงอ้วนครับ อ้วนอ้วนมากครับ
เพิ่งกินไอติมมาเนี่ย แซ่บบ่ลูก
อันนี้เด็กเด็กติดตามครับ
เคยองค์พลักษ์เลย
ยาอูอีอาอูอี
แผนกจ่ายเงินอยู่ทั้งแบบ
อันนี้คนรับไส้ครับ แม่บ้าน
อืม
อันนี้อย่างบุนี่ขี่กระตือก
คนรับใส่ผู้ใดเป็นคนรับใส่ไปกันแน่เธอได้เป็นคนรับใส่ฉันนี่ พาลูกน้องมากินข้าวจ้ะเนี่ยลูกน้อง อันนี้เป็นบ่แม่นแม่บ้านเด้นี่หัวหน้านี่ลูกน้องนี่เห็นบ่นี่นี่ลูกน้องเด้นี่สองคนนี้มันสิตายเขากันเนี่ย
ไหน
โอ้โหอีไว้วัด
โอ้ยกระซังมันลูก ถังขยะมันล่ม
โวยวายตลอด พ่ออิ่มแล้ว แต่ต้องกิน
กินให้หมดเด้อ
กินอาหารดูเลย
ฉันสั่งมาถ้วยเดียวแม่แล้วให้มาสอง
นี่ครับ มันให้บักลาย กินเบิดบนนี้เอา คิดจังไง
ตอนสั่งบ่คิดกินให้หมดเด้อ
อืดบ่ละนี่
ทำไมขี้มวย ทำไมขี้มวย
กลัว
หาช่วยคิดดิ
หัวเราะดูพ่อดิ พ่อหัวเราะเห็นไหมน่ะ กูว่า กูว่าในเซ็นเตอร์ โอ้ย เอาทำไมไม่บอกให้เปิดไลฟ์สดเลยล่ะ
อ้วนเลย
บอกว่าเปิดไลฟ์สดเลยดีกว่า ไลฟ์สดกินข้าวเลยพอแล้ววิดีโอดับปิดแล้ว
ขี่วัว ขี่วัว
มันไม่ชัดค่ะ
เหรอ อีอ้วน รีบกินแกบอกว่าอะไรเดี๋ยวหนูจัดการเองถ้วยนี้ เดี๋ยวหนูจัดการเองถ้วยนี้เหลืออีกถ้วยหนึ่งนะเนี่ยเนี่ย
นึกว่าขี่วัวอีก นึกบอกว่าไม่
สองถ้วยเลยนะ
บ่ได้ค่ะ
ต้องให้เนเปียดูแลเลย
ไม่
เธอบอกว่าอะไร เดี๋ยวหนูจัดการเองพนาถ้วยน้อง ฉัน
ไม่แล้ว
ซุ้มเสียนตื่น ซุ้ม
อี <laughs>
หันกล้องมา ลูกแต่มันเสียนตื่นมันเสียนตื่นเมื่อเทียนน่ะเนี่ย เอ้ย มันเสียนตื่นหมดเฮียนน่ะนะ เถ่าเอาลงมันเอาลงบ่ได้เด้
ได้ค่ะ
มันตัดบ่ได้
ไม่ได้ได้ค่ะ เฮ็ดบ่เป็น
มันเอาลงยาวบ่ได้เด้
อื้อสิบ่ได้ บ่เป็นเอง
แม่นอยู่บ่ มันตัดเองมันตัดให้พร้อม
โอ้อิ่มแล้ววะเมียแล้ววะบ่ไหว
มีคนบอกตอนนั้นเอาคืนมาด้วย ด้วยขี่ว่าอีก
อืมรีบกินรีบกิน
นึกว่าขี่ว่าอีก
กินนะคะพ่อมีอิ่มแล้ว
อ๋อถ้าเขาซ่อนจักไอ้ทั้งจักไอติมเลย กาไอติมนะบ่
บอกบ่หู
เอามันบอกคือไรสดเดี๋ยวมันตัดได้ศูนย์จุดแค่เก้าเก้าหนึ่ง
ฮักเจ้า
หืม
นี่สิบ่ได้เด้เถียงนะ โอ้
เอาตัดจะไม่พอแล้ว
บ่เนาะท่านเมียอยู่
ว้าวอยู่ว้าวอยู่
เออ บอกกับ เอฟ ซี อยู่
เอฟ ซี วันนี้มากดติดตามให้พวกเราดูหน่อย
หืม
อืม
จาก เอฟ ซี ใช่
เออก็ เออ ปออปอ ตอเอ
มาเสร็จเนี่ยบ่
รอเจ
เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม
โอ้ยสมองเสื่อมโอ้
สั่งไปให้ยายคิด
เสื้อสายเส้น
สมองเสื่อมเรื่องมันเย็นเกิน
กับยายกาบอก เขาเราถึง
ยายกากลับบ้านเหรอคะ
เขาเรากลับ
เหนื่อย ไปแล้วครับพี่น้อง กินบ่เบิดอิ่มสิเมียแล้ว พูดนะเดี๋ยวอะไร นี่ อีกถ้วยหนึ่ง ของถึงที่กี่ตื่นมันบ่กิน